เรารวมตัวกันอยู่
มารวมใจกันไว้
พร้อมก้าวเดินต่อไปภาคภูมิใจรักมั่นองค์กร
เราจับมือสร้างสรรค์ฝ่าฟันเพื่อราษฎร
ด้วยรักและเอื้ออาทรจากกรมส่งเสริมสหกรณ์
ด้วยความหวังดี
โครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่มาเป็นแนวทางในการดำเนินการ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 วัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยการพัฒนาพื้นที่เกษตรทฤษฎีใหม่ ในรูปแบบกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บกักน้ำสำหรับทำเกษตรทฤษฎีใหม่ ทั้งในส่วนกิจกรรมหลักและกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องตลอดทั้งปีและฟื้นฟูภาคการเกษตร สำนักงานสหกรณ์จังหวัดกำแพงเพชร ได้ร่วมประชุมกับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดกำแพงเพชร เรื่องแนวทางการดำเนินโครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อพิจารณาคัดเลือกเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ และมีการรับสมัครเกษตรกรและจ้างแรงงานของจังหวัดกำแพงเพชร เป้าหมายคือ 3 ตำบลใน 3 อำเภอ ผลการรับสมัครเกษตรกรมีดังนี้ อำเภอขานุวรลักษบุรี ตำบลป่าพุทราจำนวน 70 คน จ้างแรงงานจำนวน 11 คน อำเภอคลองลาน ตำบลโป่งน้ำร้อน จำนวน 10 คน จ้างแรงงานจำนวน 6 คน ในส่วนของอำเภอเมืองนั้นผู้สมัครไม่ผ่านเกณฑ์ จังหวัดกำแพงเพชร มีเป้าหมายการรวมกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ตำบลต้นแบบ จำนวน 2 กลุ่ม คือ กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่บ้านโป่งน้ำร้อน สินค้าหลักคือ มันสำปะหลัง ข้าวโพด และข้าว สำหรับอีกหนึ่งกลุ่มคือ กลุ่มเกษตรกรทฤษฎีใหม่บ้านพุทราสินค้าหลักคือมันสำปะหลังและข้าว และได้จัดกระบวนการเรียนรู้ด้านการผลิตและการตลาด ส่งเสริมและสนับสนุนการผลิตตามแผนพัฒนา กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ตำบลต้นแบบ ซึ่งอยู่ระหว่างรอการพัฒนาจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
สวัสดีค่ะดิฉันนางรุ่งนภายืนยงนะคะ เป็นผู้อำนวยการกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ก็มีหน้าที่นะคะ โดยตรงนะคะในการ จัดทำโครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มทฤษฎีใหม่ ร่วมกับกระทรวงเกษตรในส่วนของเกษตรและสหกรณ์จังหวัดค่ะ ที่ไปที่มาของโครงการนะคะก็คือว่ากระทรวงเกษตรได้จัดทำโครงการ 1 ตำบล 1 ทฤษฎีใหม่ โดยน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้นะคะเนื่องจากว่าเป็นการบรรเทาปัญหาแรงการเคลื่อนย้ายแรงงาน เนื่องจาก ปัญหาของการแพร่ระบาดของ ไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้ มีการว่างงานเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะก็มีการเคลื่อนย้ายแรงงานกับภูมิลำเนาเดิม ก็ทางกระทรวงเกษตรก็ได้คิดค้น โครงการนี้ขึ้นมาว่าจะช่วยเหลือ เกษตรกรยังไงนะคะให้เขาอยู่ได้ในช่วงสถานการณ์อย่างนี้นะคะถ้าว่าภาคเกษตรนะคะก็ เป็น ภาค ที่ใช้แรงงาน ในพื้นที่แล้วก็ทุกภาคส่วนนะคะก็ในส่วนของกระทรวงเกษตรเราสามารถมาบูรณาการร่วมกันในการช่วยเหลือเกษตรกรได้นะคะ โดยโครงการนี้จะมีจุดเด่นตรงที่ว่า จะเป็นการสร้างความเข้มแข็งในชุมชนนะคะ เราจะเริ่มจาก1ตำบลก่อน1ตำบลเนี่ยว่าเราก็จะคัดมานะคะของกำแพงเพชรนี้ก็คือคัดมา1ตำบล1กลุ่มนะคะเราก็จะใช้คุณภาพนะคะจะไม่ใช้ปริมาณของกำแพงเพชรปีนี้นะคะเราก็จะมี กลุ่มที่เข้าร่วมโครงการอยู่2ตำบล2กลุ่มนะคะก็คือตำบลโป่งน้ำร้อนนะคะสังกัดของอำเภอคลองลาน แล้วก็กลุ่ม ป่าพุทราสังกัด อำเภอขานุนะคะตำบลป่าพุทรานะคะอำเภอขานุวรักษบุรีนะคะวัตถุประสงค์ของการ จัดทำโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะก็เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้โดยการน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้นะคะในรูปแบบของกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะและอีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็นวัตถุประสงค์ตอนนี้นะคะก็คือเป็นการเพิ่มพื้นที่ในการกักเก็บน้ำเพื่อใช้ในการเกษตร
เรารวมตัวกันอยู่
มารวมใจกันไว้
พร้อมก้าวเดินต่อไปภาคภูมิใจรักมันองค์กร
เราจับมือสร้างสรรค์ฝ่าฟันเพื่อราษฎร
ด้วยรักและเอื้ออาทรจากกรมส่งเสริมสหกรณ์
ด้วยความหวังดี